วันนี้เราอยู่แถวแถวบางนานะคะ ต้นต้นบางนานิดนึงบางนากมหนึ่ง อันนี้เป็นตัดล้างไดกิน อีกแล้ว ตัวนี้มีอาการคือ เพิ่งล้างแอร์ไปสองเดือนแล้วน้ำหยด อันนี้ช่างกำลังลงน้ำยาที่แผงคอยเย็นนะคะ เมือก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  ทีนี้ก็พอลงน้ำยาเสร็จแล้วก็รอให้น้ำยาทำปฏิกิริยา นะคะ กัดออกมา